โอเค อันนี้เป็นทิปเล็กๆนะ วิธีเช็คจุดจุดดีดของไม้อ่ะ อย่าไปจินตนาการเองว่ามันอยู่ตรงไหน มันสามารถเช็คได้แบบจริงจัง อันนี้ตูดไม้ อันนี้หัวไม้ ให้เรากำไล่ตั้งแต่หัวไม้แล้วนะ แล้วเอาตูดไม้เคาะพื้น ฟังจนกว่ามันจะมีเสียงใสๆอ่ะ เนี่ย ถ้าหัวไม้มันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็เลื่อนมาทีละนิด ได้ยินไหมดูนะ เห็นไหมเสียงมันจะเหมือนระฆังดูนะ ถ้าจับหัวไม้ มันก็ปัก มันก็ปักปักปักเนี่ยมันไม่ดีดเห็นไหมถ้าจับโคนไม้ เนี่ยมันก็ปักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จับไปเรื่อยๆจนเจอจุดที่มันสั่นแล้วมันเสียงใสๆแบบนี้เห็นไหมวิธีเช็คจุดไม้ โอเค อันนี้เป็นทิปเล็กๆนะ วิธีเช็คจุดจุดดีดของไม้อ่ะ อย่าไปจินตนาการเองว่ามันอยู่ตรงไหน มันสามารถเช็คได้แบบจริงจัง อันนี้ตูดไม้ อันนี้หัวไม้ ให้เรากำไล่ตั้งแต่หัวไม้แล้วนะ แล้วเอาตูดไม้เคาะพื้น ฟังจนกว่ามันจะมีเสียงใสๆอ่ะ เนี่ย ถ้าหัวไม้มันไม่ใช่ใช่ไหมเราก็เลื่อนมาทีละนิด ได้ยินไหมดูนะ เห็นไหมเสียงมันจะเหมือนระฆังดูนะ ถ้าจับหัวไม้ มันก็ปัก มันก็ปักปักปักเนี่ยมันไม่ดีดเห็นไหมถ้าจับโคนไม้ เนี่ยมันก็ปักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จับไปเรื่อยๆจนเจอจุดที่มันสั่นแล้วมันเสียงใสๆแบบนี้ เห็นไหมวิธีเช็คจุดไม้ จบ